เมื่อก่อนและเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนผมของเรามีสีดำคล้ายกับสีปีกแมลงภู่ มีปลายงอน เดี๋ยวนี้กลายเป็นเช่นปอเพราะความแก่ชรา เมื่อก่อนมวยผมของเรามีกลิ่นหอมดุจอบด้วยดอกมะลิเป็นต้น เต็มไปด้วยดอกไม้ เดี๋ยวนี้มีกลิ่นเหม็นเหมือนขนกระต่ายเพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน ผมของเรามีปลายอันงดงามวิจิตรด้วยหวีและเครื่องปักผม เหมือนป่าไม้อันปลูกเป็นแถวงามสะพรั่ง เดี๋ยวนี้กลายเป็นผมโกรนในที่นั้นๆเมื่อก่อนผมของเราประดับด้วยมวยผมอันงดงาม ดังประดับด้วยทองคำอันละเอียดมีกลิ่นหอม เดี๋ยวนี้ล้านตลอดหัวเพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน คิ้วของเรางดงามคล้ายรอยอันนายช่างเขียนดีแล้ว เดี๋ยวนี้กลายเป็นคิ้วคดเคี้ยวเหมือนเถาวัลย์เพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน ในตาของเราดำขลับเหมือนนิลมณีรุ่งเรืองงาม เดี๋ยวนี้ ถูกความชราครอบงำไม่น่าดูเลย เมื่อก่อน เวลาเรายังรุ่นสาว จมูกของเราโด่งงามเหมือนเกลียวหอระดาน เดี๋ยวนี้ กลับห่อเหี่ยวไปเหมือนจมหายเข้าไปในศีรษะเพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน ใบหูของเรางดงามเหมือนตุ้มหูที่ทำเสร็จเรียบร้อยดี เดี๋ยวนี้กลับหย่อนยานเหมือนเอาเถาวัลย์ห้อยไว้เพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน ฟันของเราขาวงามดีเหมือนสีดอกมะลิตูม เดี๋ยวนี้กลายเป็นฟันหักและมีสีเหลืองเพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน เราพูดเสียงไพเราะเหมือนเสียงนกดูเหว่าที่ร่ำร้องในป่าใหญ่ เดี๋ยวนี้ คำพูดของเราพลาดไปทุกๆคำเพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน คอของเรางดงามกลมเกลี้ยงเหมือนสังที่ขัดดีแล้ว เดี๋ยวนี้เหี่ยวย่นเพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน แขนทั้งสองของเรางดงาม เปรียบดังกลอนเหล็กอันกลมฉะนั้น เดี๋ยวนี้ ลีบคดดุจฝักแคฝอยเพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน มือทั้งสองของเราประดับด้วยแหวนทองคำงดงาม เดี๋ยวนี้เหมือนเง่ามันเพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน ทันทั้งคู่ของเราเต่งตึงกลมกลึงชิดสนิทกันและมีปลายงอนขึ้นงดงาม เดี๋ยวนี้กลับหย่อนเหมือนลูกน้ำเต้าเพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน กายของเราเกลี้ยงเกลางดงามเหมือนแผ่นทองที่ขัดดีแล้ว เดี๋ยวนี้สะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็นอันละเอียดเพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน ขาอ่อนทั้งสองของเรางดงามเปรียบเหมือนงวงช้าง เดี๋ยวนี้เป็นปุ่มเป็นปมเหมือนข้อไม้ไผ่เพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน แข้งทั้งสองของเราประดับด้วยกำไลทองอันเกลี้ยงเกลางดงามเดี๋ยวนี้กลับเหี่ยวแห้งเหมือนต้นงาเพราะความแก่ชรา เมื่อก่อน เท้าทั้งสองข้างของเรางดงามอุปมาเช่นกับปุยนุ่น เดี๋ยวนี้กลับแตกเป็นริ้วรอยงองุ้มดั่งเถาวัลย์เพราะความแก่ชรา ร่างกายของเรานี้เหี่ยวย่นหย่อนยาน เป็นที่สะสมความทุกข์ เหมือนเรือนอันคร่ำคร่า พระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ตรัสจริง เป็นคำจริงแท้ไม่กลับกลายเป็นอย่างอื่น อัมพปาลีเทรีคาถา ภิกษุณีอัมพปาลีที่รำพึงถึงอดีตและปัจจุบัน ประวัติเดิมของท่านก็เมื่อก่อนบวชตอนเป็นสาวนั้น ท่านเป็นคนมีรูปร่างสวยงามมาก ก็จัดว่างามเป็นหนึ่งในเมืองเวสาลี จนได้รับตำแหน่งหญิงงามเมืองเป็นที่กล่าวขวัญของบรรดากษัตริย์และก็เศรษฐีทั่วไป ภายหลังท่านก็ได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ได้ดวงตาเห็นธรรมครั้งแรก จึงเกิดความเบื่อหน่ายอาชีพและสังขาร ร่างกายจึงเลิกอาชีพนั้นหันมาสนใจธรรมะตามลำดับ จนถึงกับออกบวชและก็ได้บรรลุธรรมขั้นสูง เมื่อยามแก่ชราได้รำพึงถึงสังขาร คือเปรียบเทียบเนื้อหนังร่างกายของท่านในยุคที่ยังสาวและเปล่งปลั่ง กับยามนี้ซึ่งแก่ชราเหลือแต่หนังตกกระหุ้มกระดูกไม่น่าดู และไม่ปรารถนาของใครๆแม้แต่ตัวของตัวเอง ท่านจึงได้กล่าวปลงสังขารพรรณนาอดีตกับปัจจุบันเพื่อสอนคนรุ่นหนุ่มสาวมิให้มัวเมาในชีวิตต่อไป ในชีวิตของทุกคนถ้าไม่เกิดลัดคิวตายเสียก่อนก็ย่อมจะต้องได้พบกับสภาพนี้ อย่างไม่ต้องสงสัยเลย การได้หมั่นพิจารณาถึงสังขารร่างกายของคนแก่อื่นๆแล้วนำมาเปรียบเทียบกับร่างกายของตน ก็ย่อมจะบรรเทาความมัวเมาในวัย รูปร่างและชีวิตได้อย่างดี ความหลงลืมตัวจัดว่าเป็นมารที่ขัดขวางในการทำความดีต่างๆ ที่นับว่าน่าเสียดายอย่างยิ่ง บางคนมารู้สึกตัวอยากจะทำความดีต่างๆก็สายเสียแล้ว แม้ว่าจะมีเงินทองบริบูรณ์บันได แต่ก็ต้องแพ้ภัยแก่สังขารของตนเอง ตาก็เสื่อม หูก็เสื่อม แขนขาก็ไม่อำนวยที่จะไปประกอบความดีกับเขาได้ ก็ได้แต่นอนทอดอาลัยและรอวันตาย ความประมาทในวัยและชีวิตจึงจัดว่าเป็นยอดแห่งความประมาท ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเรา โดยเฉพาะผู้ที่ ได้ฟังบทความ บทนี้ เจริญธรรม